สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Social Trend ของเราก็มีข่าวสารของแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ และนนกุลชานนท์สันตินธรกุล มาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ อย่างที่หลายๆคนทราบกันดีว่าก่อนหน้านั้นแอฟทักษอรได้เดินทางไปอเมริกากับลูกสาว น้องปีใหม่ และเมื่อเดินทางกลับมาก็มาถ่ายรายการต่อเลย แบบไม่มีพัก โดยแอฟทักษอรได้โพสต์คลิปลงใน IG ส่วนตัว เป็นคลิปที่กำลังแต่งหน้าทำผม เพื่ออัดรายการสามแซบพร้อมระบุแคปชั่นว่า กลางดึกซานฟา ตื่นเช้าไต้หวัน บ่ายอยู่สามแซบ หลังจากคลิปดังกล่าวได้เผยแพร่ออกไป ต่างก็มีแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่น อาทิเช่น สาว strong ของแท้ ฮอตสุดๆ รักษาสุขภาพด้วยนะคะแม่แอฟ เก่งสุดๆเลยค่ะคนสวย สวยเก่งขยัน ไม่มีใครเกินพี่แอฟแล้วค่ะ เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆค่ะ รักนะคะ สวยเก่ง strong ที่สุดค่ะคุณแม่ ดูแลรักษาสุขภาพเยอะๆนะคะ คิดถึงค่ะ สุดยอดค่ะแม่ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เป็นห่วงเสมอนะคะ แม่ได้นอนตอนไหนคะ สุดยอดจริงๆ ส่วนทางด้านของคุณแฟนสุดหล่อของแอฟทักษอร อย่างนนกุลชานนท์ล่าสุดก็ได้ปล่อยตัวอย่างหนังชอพอสมรภูมิคืนชีพ เรียกได้ว่าสร้างความฮือฮาให้กับแฟนคลับเป็นอย่างมาก เป็นภาพยนตร์แนวแอคชั่น และสยองขวัญจากการกำกับของก้องเกียรติโขมสิริ ผู้กำกับจากขุนพันธ์และลองของนำแสดงโดยนนกุลชานนท์และอาจอวัตเตรียมประจำการเข้าสู่สนามรบที่คุณจะไม่มีวันลืม พร้อมกันวันที่ 1 สิงหาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ งานนี้จะได้เห็นนนกุลพาคุณแฟนไปดูหนังเรื่องนี้หรือเปล่านะก็คงต้องรอลุ้นไปด้วยกันค่ะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Social Trend ของเราได้มีข่าวสารมาฝากกันอีกเช่นเคยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ